ขวดนี้นะครับ เข้าสุดยอดเลยดูก็พือเลยอะ นั่งมองเพลินเลยนะครับ นี่ แป๊บเดียวนะครับ ประมาณ 15 นาทีดูเข้าไปตั้งเยอะแล้ว นี่ครับ ดู รอยขาวแล้วนะครับ สองขวดอันนี้นี่ใช้ได้เลย แน่นน้ำแห้งเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนานา FC ทุกท่านครับผม ก็สวัสดีกันตอน4 โมงนะครับ ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะออกไปหากับข้าวอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปดักปลาซิว นี่ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดักด้วยกัน นี่ครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราต้องหาขวดแบบนี้นะครับ สองลูก นี่ครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกัน ขวดลูกเล็กนะครับ เราไม่ต้องใช้ฝา นี่เลย แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะด้านบนที่เป็นที่เรียบๆแบบนี้ มา เดี๋ยวมาเจาะให้ดู เจาะเป็นกากบาท สามรู โอ้โห มีดไม่คมเลย เจาะเป็นกากบาทก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามากดทีเดียวเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ เจาะเป็นสามรู รูกากบาทแบบนี้นะครับ พอเจาะเสร็จก็ ให้เรากด พอกดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รู แล้วเราก็กดให้หมดเลยนะครับ กดทุกอันเลยที่เราเจาะไว้ ก็กดให้เป็นรูปกลีบมะเฟืองนะครับ นี่ ครบทั้งหมดสามรู นี่ครับผม ครับ พอเจาะเสร็จแล้วเราก็มาเจาะใส่ขวดใหญ่นะครับ ขวดใหญ่ต้องใช้ฝานะครับ ฝาปิด ให้เราเลือกเป็นกึ่งกลางครับผม กึ่งกลาง แล้วเราก็เจาะเหมือนเดิมครับ กากบาท บางคนก็ใช้ไฟลนก็ได้นะครับ แต่ใช้ไฟลนมันจะไม่ค่อยหลุด แต่เจาะแบบนี้จะหลุดง่ายนะครับ เจาะเป็นกากบาทเหมือนกันนะครับนี่ดูเลย พอเจาะเสร็จให้เราเอาปากขวดที่ไม่ได้ใช้ฝานะครับ ขวดลูกเล็ก ที่เราเจาะ3รูให้เอามาแย่ตรงนี้เลย รูที่นั่นแล้วก็กดลงไป พอกดดังบล็อกปั๊บก็เรียบร้อยนี่ครับ สวยงาม แล้วก็ต้องหาเชือกนะครับ หาเชือกมามัด เพื่อที่เราจะเอาผูกกับต้นไม้ที่อยู่ริมๆนะครับกันขวดเราไม่ให้ลอย มาครับแล้วนี่อาหารที่ผมใช้นะครับ ผมใช้เป็นอาหารลูกไก่เล็ก อย่างละเอียด นี่เลย มาเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ก็อาหารชุดนี้นะครับเป็นอาหารชุดที่เหลือจากที่ผม ดักเมื่อคลิปที่แล้ว ซื้อมาครั้งหนึ่งก็จะใช้อยู่ได้ประมาณ3ครั้งนะครับเพราะว่าผมเอากระบอกไปทิ้ง ไม่มาก ผมจะใช้อยู่แค่ 5-6 กระบอกนะครับ นี่ แล้ววิธีการกรอกอาหารนะครับให้เราตัด ไอ้ขวดเล็กๆแบบนี้นะครับให้ตัดเป็นแบบรูปกลวย เพื่อที่จะได้กรอกง่ายๆแล้วเราก็กรอกไปทางรู ที่เราเจาะ น้อยไป นี่ครับผมวิธีการกรอกอาหารแล้วเวลาปลาจะเข้านะครับปลาก็จะ ได้กลิ่นอาหารที่อยู่ในขวดนี้นะครับ แล้วก็จะมาตอมตรงปากรูแล้วก็ พอเวลามามากๆนะครับปลาก็จะแย่งกันเข้ารูนี้เลย รูเล็กๆนี่ปลาเข้าทางนี้นะครับพอเข้าทางนี้ลงไปกินอาหาร แล้วพอปลาเข้าไปตกใจกันเองมันก็จะวิ่งนะครับวิ่ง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 แล้วมันก็จะพุ่งขึ้น ด้านบนแล้วที่สำคัญนะครับ มี FC ท่านหนึ่งมาถึงบ้านเลยนะครับ แล้วมาบอกกับผมว่าดักแล้วดักไม่เข้าเลย ก็สาเหตุของเขานะครับ เขาใส่น้ำแค่เต็มขวดเล็กนะครับใส่แค่นี้แค่มือผมจับ แต่ด้านบนนี่เขาไม่ได้ใส่นะครับ <laughs> เราต้องใส่น้ำนะครับนี่เลยครึ่งขวดนี่เลย เอาน้ำเข้าขวดเล็กแล้วก็ดันน้ำให้เข้าขวดใหญ่ให้ได้ครึ่งขวด แล้วก็ปิดฝาตัวนี้ให้แน่นนะครับนี่ตัวนี้แล้วก็ปิดให้แน่น แล้วก็ผูกไว้มันก็จะลอยขนานน้ำแบบนี้นะครับ ครับผมไปเดี๋ยวเราไปดักกันเลยเย็นมากแล้วดูว่าจะได้สักเท่าไหร่ นี่ครับผม เอามา5 ขวดนะครับนี่ หมายผม น้ำแห้งครับ น้ำกำลังเริ่มจะขยับขึ้น ปลาซิวยังไม่มานะครับเดี๋ยวผมก็จะดักทิ้งไว้เลยหมายนี้รู้สึกว่าน้ำจะเยอะกว่าเขาหน่อย นี่ มาครับมาใส่กันเลยรอน้ำขึ้น จะหมานหรือไม่หมานเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับ แล้วนี่นะครับ เวลาใส่ เปิดฝาขวดใหญ่นะครับ แล้วก็ค่อยๆ จุ่มขวดเล็กลงไป ค่อยๆ เอาน้ำเข้านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาหารเราจะฟุ้งนะครับ แล้วก็ค่อยๆ เอาน้ำเข้าขวดใหญ่นะครับ นี่ นี่เลย ใส่แค่ครึ่งขวดนะครับ เพื่อที่อาหารไอ้ขวดเราจะได้ลอยแบบนี้นี่ อย่างนี้นะครับ เงียบเลยไม่เห็นมีปลาซิวเลย <laughs> ใส่ไว้ก่อนนะครับเผื่อฟุก เดี๋ยวน้ำขึ้นอาจจะมีปลาเข้า มาเดี๋ยวมาคอยดูกัน นี่ครับต้องให้ลอยแบบนี้นะครับ น้ำต้องอยู่ครึ่งขวดใหญ่ แล้วขวดเล็กนะครับอย่าให้อยู่บนพื้นให้ลอยนะครับ มาเดี๋ยวมาคอยดูว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่า มีเข้าแล้วนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับนู่น3รูที่ผมเจาะ ให้ดูนะครับที่ผมเจาะเป็นตัวอย่าง นู่นดูเลยเข้าแล้วนะครับ ถือว่าเขาใช้ได้อยู่ไหมนี่ ไปดูถ้าเป็นหัวน้ำขึ้นน่าจะดีกว่านี้นะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับแต่ดูโอ้โห เพียบอะ <laughs> ครับผมก็ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดเข้ามาดูแล้วก็ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดได้ดูบ่อยก็ ต้องขออภัยด้วยครับผม ผมก็จะพยายามทำให้กับ FC ที่เข้ามาดูใหม่ ที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับ ให้ ได้ดูว่าวิธีการทำยังไง แล้วก็วิธีดักดักแบบไหน นี่ครับผม เข้าเยอะแล้วนะครับ เข้าไปพอสมควรแล้ว อันนี้เป็นขวดแรกนะครับ แล้วก็เป็นขวดที่ผม ทำตัวอย่างให้ดู ยังไม่มีที่ดักนะครับ ก็มีไม้นี่ไม้เดียว ก็เลยดักให้ดูเล่นๆไปก่อน นี่ ดูครับ ให้สังเกตดูที่ขวดด้านล่างนะครับ อาจจะมืดหน่อยเพราะว่า มันเริ่มจะหมดแสงแล้วนะครับ 4:30โอ้โหกระโดดเป็นโครมครามเลย โอ้โหสุดยอดเลยครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะถ่ายกันแบบยาวๆเลยนะครับ ถ่ายให้ดูกันแบบยาวๆก็ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมทำให้ดูแล้วมีคนบอกว่าผมซื้อปลาซิวมาใส่ก็ คลิปนี้ก็เลยจะทำให้เห็นกันแบบจะๆก็ต้องขออภัยนะครับบางที คลิปอาจจะยาวไปหน่อย แต่ก็ต้องทำให้เห็นกันแบบจะๆแบบนี้นะครับ มาครับ <laughs> หาไม้ดักไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะจัดตรงนี้ขู่เลย2 ขวด แอบกันเลย ก็วิธีการดักนะครับนี่ จุ่มขวดเล็กลงไปก่อนแบบนี้นะครับ ค่อยๆจุ่มลงไปอย่าให้อาหารเราฟุ้งนะครับ นี่ แล้วก็ค่อยๆกดขวดใหญ่เพื่อให้น้ำเข้าขวดใหญ่ ครึ่งขวดนะครับพอได้ครึ่งขวดแล้วก็ปิดฝา อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ มัดไว้ เดี๋ยวมาคอยดูนะครับ นี่ขวดนี้เข้าพอสมควรแล้ว นี่ครับ <laughs> 2 ขวดคู่เลยนะครับ เอาแล้วนะครับ ขวดที่สองเราเริ่มแล้ว เริ่มมีไปตอมเยอะแล้วนะครับ นานมีเข้าแล้วนะครับกระพือแล้ว <laughs> ครับผมลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วไม่รู้ว่าอีก3ขวดที่เหลือจะดักได้หรือเปล่า เพราะว่าน้ำเพิ่งจะขยับขึ้นนี่ก็จะ5 โมงอยู่แล้วนะครับ อาจจะได้แค่2ขวด เดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่า2ขวดนี้จะได้สักเท่าไหร่ จะแจ๋วหรือไม่แจ๋วดูโอ้โหเต็มเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ โอ้โหลูกนี้นี่สุดยอด ดูครับน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับนู่น ตรงปากขวด ที่สำคัญนะครับ ขวดลูกใหญ่เราต้องปิดฝาให้แน่นนะครับ ให้สนิทอากาศจะได้ไม่ออก ไม่งั้นขวดเราจะจมน้ำนะครับ ขวดลูกนู้นเริ่มเข้าเยอะแล้วนะครับ ให้สังเกตดูนี่นี่นี่นั่น เอาอีกแล้วนะครับ โอ้ยกระพือเลย <laughs> ดูครับ ดูขวดนี้นะครับ ขวดใหม่เรา กระพือเลย ขวดเก่าก็ยังตอมเยอะอยู่นะครับ เริ่มเย็นแล้วนะครับ เริ่มจะหมดแสง เริ่มจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับนั่นแต่ก็มีเข้า เรื่อยๆให้สังเกตดูที่ขวดอย่างเดียวนะครับ ถ้าขวดกระพือก็แสดงว่ามีเข้าเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมขอตัวไปหาที่ใส่อีก3ขวดก่อนนะครับไม่รู้จะหาที่ใส่ได้หรือเปล่า แต่ถ้าหาที่ใส่ไม่ได้ก็เดี๋ยวเราก็มาคอยลุ้นกันแค่2ขวดนี่นะครับ ดูว่าจะจับขนาดไหน นู่นครับผม ดักเสร็จแล้วนะครับขวดสุดท้ายนู่นมีเข้าแล้ว โอ้แต่ตะวันเริ่มจะตกดินแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้สักเท่าไหร่ ครับผมเดี๋ยวมาคอยดูตอนกู้นะครับ ว่าจะได้สักขนาดไหน นู่นเข่าแล้วนะครับดินปกเป๊กปกเป๊ก เหลือเวลาอีกประมาณ20 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ มีตอมเยอะเหมือนกันนะครับดู น่าลุ้นนะครับตรงนี้ น้ำก็กำลังขึ้นเชี่ยวนะดูเลย ไหลปรูดเลย นี่ครับ อันนี้อีก1ขวดนะครับ กำลังเพิ่งจะเริ่มเข้า ดักเพิ่งดักเสร็จเมื่อกี้นะครับ นู่นมีตอม ขวดนี้นะครับ เขาสุดยอดเลยดูก็พือเลยอะ นั่งมองเพลินเลยนะครับ นี่ แป๊บเดียวนะครับ ประมาณ15 นาทีดูเข้าไปตั้งเยอะแล้ว ให้สังเกตในขวดนะครับ ข้างล่างหมดนะครับ โอ้ยเริ่มน้ำแห้งแล้วนะครับ ในขวดดู เริ่มเห็นมีปลาแหลบขาวๆแล้วแสดงว่า เข้าเยอะพอสมควรแล้วนะครับ โอ้โหตะวันก็จะตกดิน <laughs> นั่งรุ่นปลาซิวก็มันนะครับ ก็มีเวลาดักแค่ครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ นี่ ยังเข้าเรื่อยๆ คลิปนี้อาจจะสรุปมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะคอยเข้าให้ดีหน่อย เพราะว่าผมเอามาแค่5 ขวดนะครับ นี่เข้าเรื่อยๆ ดูนะครับ ดินกระพืออยู่ในขวด มาครับ มาดู2 ขวดแรกที่เราใส่นะครับ ดูโอ้โหน้ำแห้งเลย นู่น แล้วยังตอมอีกเต็มเลยนะครับนู่นยังเข้าเรื่อยๆนะ จับเลยนะครับ คู่กันเลย2 ขวดนี่ นี่ครับ ดู รอยขาวแล้วนะครับ2 ขวดอันนี้นี่ใช้ได้เลย แน่นน้ำแห้งเลยครับผม ดู เดี๋ยวอีกแป๊บนะครับ คอย3 ขวดที่ผมวางเสร็จใหม่อันนั้น ให้เขาให้ดีก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกัน นี่ครับยังมีตอมอยู่นะครับ แต่ไม่มาก เหมือนจะหมดฝูงแล้วนะครับดู <laughs> มาครับ เดี๋ยวเรามายกดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่ พอแล้วนะครับ เอาแค่กับข้าวมื้อเดียว มาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่ โอ้โห น้ำแห้ง โอ้ย นี่ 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 ไม่หยอก โอ้โห น้ำแห้งเลยครับ ขวดนี้ นี่ยังอยู่นี่นี่อีกนะครับ นี่ อาหารเกือบหมดเลย นี่ครับ สุดยอด มา เดี๋ยวดูอีกขวด เดี๋ยวไว้นี่ก่อน วางไว้นี่ก่อนนะครับ โอ้โห โอ้ย โอ้ย นี่ มาดูขวดนี้ ขวดที่สอง อันนี้นะครับ ทีแรกผมดักครั้งแรก น้ำแห้งนะครับ เลยต้องดักคู่กัน เพราะว่าตรงนี้มันมีปลาซิวเยอะ นี่ นี่ โอ้โห แต่นี่นี่กระโดดก่อนนะครับ ดู ดู นี่นี่เพียบเลย นี่อ่ะ โอ้โห น้ำแห้งครับผม นี่ เดี๋ยวเทก่อน เดี๋ยวนี่นู่นออกมานี่นี่หมดก่อน <laughs> นี่ครับ ดู สองขวดคู่นะครับ เดี๋ยวยกให้ดู นี่อ่ะ โอ้โห นี่ครับ สองขวดคู่ ไปครับ เดี๋ยวไปยกขวดต่อไปเลย กลับบ้านดีกว่า ตะวันตกดินแล้วนะครับ โอ้โห สองขวดนี่ก็รู้เรื่องกระเบื้องสั่นเลยนะครับ จับ นี่ครับ มาดูขวดนี้นะครับ นี่ ยังเข้าเรื่อยๆ นะครับ แต่ต้องเก็บแล้ว เพราะว่ามันเย็นมาก นี่ขวดที่สาม มาดู ดูเหมือนว่าจะเข้าสู่ขวดสุดท้ายไม่ได้นะครับ ที่ผมดัก ไม่รู้ได้สักเท่าไหร่ เสียดายนะครับ ให้ในนี้ออกมาให้หมดก่อน โอ้ ใช้ได้เหมือนกันครับ ก็ถือว่าไม่น้อยเท่าไหร่ นี่ แจ๋วเลยนะครับ ขวดนี้ดักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ ขวดที่สาม ไปครับ เดี๋ยวไปดูอีกสองขวดสุดท้าย มาครับ มาดูขวดที่สี่ นี่ ซุกอยู่ในไม้นี่นะครับ <laughs> มาดูกัน โอ้โห โอ้ย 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 มีพอสมควรนะครับ ขวดนี้ นี่ โอ้โห ใช้ได้อยู่นะครับ ชุดนี้ 20 นาทีนะครับ ได้ไปแค่หน่อยเดียว นี่ ไปครับไปดูขวดสุดท้าย มาครับมาดูขวดที่ 5นี่ โอ้โห น้ำเกือบจะแห้งนะครับ เสียดายนะครับเย็นไปหน่อย ดักได้แค่แป๊บเดียว โอ้โห นี่ แจ๋วเลยครับสุดยอด นี่ แน่นเหมือนกันนะครับ นี่ครับผม ผลงานนะครับ5 ขวด นี่ โอ้สุดยอดเลยนะครับทุกขวด แจ๋วเลยนะครับ ขนาดมีเวลาน้อยนะครับ ดักได้ประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงนี่เลย สุดยอด ไปครับเดี๋ยวไปเทดูกันว่าได้สักเท่าไหร่น่าจะได้เป็นกิโลนะครับแค่นี้ โอ้ลูกน้อง นี่ครับผม ถึงบ้านแล้วนะครับก็อาจจะมืดไปหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ไปซะเย็นกว่าน้ำจะขึ้นนะครับมาเดี๋ยวมาเทดูกัน โอ้โหลูกน้องว่าไงครับ นี่ โอ้โห โดนไป2 ขวดนี่ก็เกือบครึ่งกิโลแล้วครับ ขวดนี้แน่นเอียดเลยครับ โอ้ยกิโลฝ่า อุ้ย กิโลฝ่าเลยครับผมนี่ ครับใส่สวยๆเลย และนี่ครับผม นี่ครับ ก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อยากลองนำเอาไปใช้ก็ลองดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม นี่ครับ แจ๋วเลยครับ มันๆครับผม